สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอน้ำยาขัดกระทะนะครับ ขัดกระทะขัดหม้อนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ กระทะดำนะครับ หม้อดำนะครับ เราอยากให้มันขาวขึ้นนะครับ วันนี้ผมมีสูตรนะครับ สูตรแบบเข้มข้นนะครับคราบดำฝังลึก อันนี้จะเป็นกระทะ น่าจะเป็นแบบไม่ใช่เหล็กนะฮะ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หม้อนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าสูตรเข้มข้นของผมมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ มาครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับ พระเอกของเราคือเบกกิ้งโซดานะครับ เอาทีละอย่างก่อนนะครับ อันนี้เราจะใส่ไป 1 ช้อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะขัด 2 อย่างนะครับ หม้อกับกระทะนะครับ พระเอกตัวที่ 2 ของเราก็คือ นี่ครับ น้ำยาล้างจานนะครับ ใส่เข้าไปครับ นิดหน่อยนะครับ ตามรูปนะครับ แต่ตัวนี้จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือนี่ครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ครับ อันนี้เป็นกรดอ่อนๆนะครับ ใส่พอให้ท่วมนะครับ อย่างที่ 4 คือครับ น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ ยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้ครับ อันนี้กรดเข้มข้นนะครับ ใส่ไปพอประมาณนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะ นี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้มันกำลังทำปฏิกิริยากันอยู่ อันนี้แบบเข้มข้นนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าให้เข้าตานะครับ แล้วก็ถ้าใส่แมสป้องกันกลิ่นก็ดีนะครับ เพราะว่ากลิ่นของกรดมันจะฉุนมากนะครับ ครับ พอคนได้ที่เสร็จ ก็มีอุปกรณ์ 2 อย่างครับ สกอตไบรท์กับฝอยขัดหม้อนะครับ สกอตไบรท์ก็เอาตัวเก่านะครับ อย่าเอาตัวใหม่ครับ เสียดายของครับ เพราะเดี๋ยวขัดหม้อมันดำปิดปีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาขัดกันเลยครับผม มาครับ หลังจากเราผสมแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กลิ่นมันก็จะแรงมากนะครับ มันจะเป็นน้ำยาขัดแบบเข้มข้นเลยนะครับ จากคลิปก่อนเนี่ยผมใช้แค่น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา 2 อย่างนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มสารเข้มข้นไปด้วยนะครับ นะครับ ก็มาทำการขัดกันเลยครับ ผมจะทำการขัดกระทะก่อนนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นคราบฝังลึกนะครับ เดี๋ยวด้านดำเราก็จะขัดให้ดูด้วยนะครับ สาดไปก่อน ดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองแบบ ใช้สกอตไบรท์ก่อนนะครับ แต่นิดๆต้องทดสอบดูก่อนนะครับ ว่าจะออกไหมนะครับ นี่ครับ อันนี้แค่ผิวเผินนะครับ ยังไม่ได้ใสมากนะ ตัวดำๆยังไม่ออกนะครับ อันนี้เราจะเล่นใส่แบบเข้มข้นเลยนะครับ เอาน้ำออกก่อน ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง จะใช้ฝอยขัดหม้อจัดการเลยนะครับ เพราะว่าต้องใช้แรงขัดหน่อยนะครับ ตอนนี้ให้เขากัดคราบออกสักแป๊บหนึ่งนะก่อนนะครับ เราจะเห็นกันไหมครับ ไอ้ตัวข้างๆที่มันไม่มีคราบดำมันก็จะออกไปละ ตอนนี้เหลือแต่คราบเข้มๆคราบฝังลึกตัวนี้นะฮะ ขัดกันเลยครับ เห็นไงครับ ตัวนี้สะอาดเงางามขึ้นมาเลยทันทีแล้วนะครับ ก็จะเหลือแบบดำๆที่มันจะเป็นรอยไหม้นะครับ มันก็จะไม่ออกหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้ใสขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ลองดูข้างล่างนะครับ ที่มันเป็นคราบควันสีดำนี่ครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับ เอาอีกข้างหนึ่งนะครับ ลองดูตรงกลางนี่นะครับ ผมจะขัดให้ดูครึ่งเดียวก่อนนะครับ มันจะเสียเวลานะครับ ครับพอเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ครับมันก็โอเคนะครับเห็นไหม มันก็ขาวก็ด้านที่ไม่ได้ขัดนะครับ พอจะเห็นไหมครับ ครับหน้านี้สบายมากเลยครับ อันนี้ก็จะดำๆอยู่ครับฝั่งนี้เราแบ่งครึ่งอันนี้ดำอันนี้ขัด มันก็ออกอยู่นะครับเนี่ยขาวเลยนะครับ ที่มันดำนะอันนี้ถ้าเราขัดนานอีกหน่อยก็จะออกหมดนะครับพอดี มันทำเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับจิ้มน้ำยาขัดได้เลยนะ เห็นไหม ออกเลยครับ เนี่ย ต้องใช้เวลาขัดหน่อยนะครับเพราะว่ามันคราบฝังลึกนะครับด้านล่างนะ เห็นไหมครับ มันใช้ได้นะครับมันเป็นแบบเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขัดหม้อดูนะครับ นี่ครับหม้อ ข้างในนี่ครับมันจะเป็นคราบฝังลึกนะครับมันจะขัดไม่ออกนะครับคราบเหลืองๆพวกนี้นะสกอตไบรท์เราจะไม่ใช้นะครับใช้แปรงไอ้ฝอยขัดหม้อเลยนะครับ รู้สึกว่ามันจะรวดเร็วกว่านะครับ การขัดจะได้ผลดีกว่า มันจะไปช่วยทุ่นแรงของฝอยขัดหม้อนะครับ เราใช้แต่ฝอยขัดหม้ออย่างเดียวมันก็จะออกเดี๋ยวนะมันจะช้านะครับ เพราะว่าน้ำยามันไม่กัด มันเห็นไม่ชัด ตอนนี้ต้องเห็นชัดแล้วว่าตรงไหนมันยังค้างอยู่แล้วก็ ซ้ำนะครับ นะครับมันจะขัดง่ายนะครับ คราบเหลืองๆข้างในนี้หายไปหมดแล้วครับ สะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ เห็นกันไหมครับ ที่ผมจะขัดไอ้ที่ดำๆนี้ออกไปเลยนะครับเนี่ยคราบฝังลึกนะครับ อันนี้ทางที่ดีก็ใส่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ให้เขาทำปฏิกิริยากัดไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่มันจะขัดง่ายกว่านะครับ พอดีเมื่อกี้ใจร้อนครับขัดเลย หมดละ ขัดเลยไม่รอละ มันไปช่วยทุ่นแรงฝอยขัดหม้อนะครับ แล้วก็พวกเบกกิ้งโซดาก็จะทำให้หม้อดูใหม่นะครับมันจะขาวเงาขึ้นนะครับ เรียบร้อย นะครับ เหมือนได้หม้อใหม่กลับคืนมานะครับ เห็นไหมครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ เพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะทำให้ความใหม่ของเขาเด่นขึ้นมานะครับ ข้างในสะอาด ข้างใต้นะครับ นี่ถ้าขัดนานกว่านี้ก็จะขาวกว่านี้อีกนะครับ นี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สวยครับ โอเคครับ ตามนี้เลยครับ ลองทำดูครับ ไม่ยากครับ เป็นของใช้ที่มีอยู่ในบ้านในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ บ๊ายบาย